พี่มิกมันมีหมวกของไอเย่ชานใน Spectral Seal Store อะ
ใช่เหรอ
หมวกสีเงินอะ
อันไหนวะ
ชื่อว่า Triumph 12,000ใช้ซิล12,000
อ๋อ แต่ชุดพี่ก็ไม่มีนี่อยู่ดีอ่ะ
แน่มันเหมาะกับชุดนี้ปะ
อันนี้ชุดเช่าอันนี้ชุดเช่า
เอาใช่เหรอ
ใช่
You ready for a show?
เจอกรอบฟ้าแล้ว มีคนนะมีคนนะ
ตรงไหนครับ
นี่ ข้างหลังกล้อง
อยู่ตรงกูละ
Don't let me have all the fun.
เห็นละ
แม่งห้าวตีนอย่างว่ามาแค่คนเดียว
มันคิดว่ามันเก่งกว่าพวกเราอะ
Oh, <laughs> would you look at that?
โอ้ แคนนอน
ขอกระเป๋านะ
ขอแล้วกันแคนนอน
มัสเกต
เอาไปก่อนแล้วกัน dagger ม่วง เดี๋ยวได้ไพทฟอลหรือว่า
เอ้ยมีคนอยู่ที่ถ้ำนี้
โอเค อยู่ประตูนี้ปะหรืออยู่อีกประตูนึง
น่าจะอยู่อีกประตูหนึ่งพี่
เข้าไปบวกแม่งข้างในเลย แต่กูใช้อันติไม่ได้นะถ้าเข้าข้างใน เก็บเงินเลยเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
พิมพ์ถอยมา ผมมีของให้
แม่งเอ้ยเป็นคลิกขวาอีก
<laughs>
<laughs>
แม่งหนีไปแล้วอะ
แม่งบินหนีไปเลย
พอได้อยู่ป่ะพิมพ์
เอ้ยกดไม่ติดเลย เออ
Oh,
เชื่อโลจิเทค กูจะเคลมยังไงเนี่ย
would you look at that?
เกมได้เหรอ
ประกันมันน่าจะปีหรือ2 ปีมั้งพวกเมาส์เดดแอดเดอร์กูเคลมประจำเลยเอ้ยมันอยู่ตรงไอ้นี่เวล
มึงอยู่คนเดียวนะ กูอยู่ข้างหลังมึงนี่แหละ
โอเค
Get over here and help!
ไม่ตามนะ ไม่ได้ตามนะไม่ได้ตามนะ สังเกตดีๆว่ามี ไม่มีตามได้ ลาดแม่งเลย
<laughs> โอ้โหลาดแล้วแย่ง แย่งโลบูมด้วย
ผมไว้ใจพวกพี่จัดอะให้พวกพี่ไปล่าเลยแล้วผมยืนรอ Spirit Well ให้
ทีมเอาอะไร เอามีอยู่อย่างเดียว
มันได้อันเดียว
เอาไปเลย
ได้เอาเวพอนเนี่ย
เหี้ยมีแต่ทูน่าไม่มีอะไรเลย
อยากกินอย่างอื่นนอกจากทูน่าแล้ว
แซลมอน
Ah, so many shiny new toys.
ซา ซิมิ ตะกิตะกิ ตะกิตะกิรุมปะ
ทูน่ามันเพิ่มเกราะป่าวะหรือว่ามันเพิ่มแค่เลือดอย่างเดียว
เพิ่มเกาะด้วย เข้าอย่างไหมล่ะเผื่อ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรเผื่อได้ เกาะม่วงกัน สักคนหนึ่ง
ได้นะ
As precious as gold.
โทษที
Bless you.
เข้าอย่างเลยจะได้ของม่วงเพิ่ม
มีทีมเข้านะ
อืม
พิมพ์
ไม่ทันก็จะไม่กด
ผมเข้ามาแล้ว
เขาเลย
อ๋อโอเค ฮัลโหล
Hello motherfucker
ฮัลโหล
You.
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
โอ้มันแช่แข็งกู
เก่งนะ
ช่วยช่วยก่อนเลย
เอาสีแดงนะ
You ready for a show?
สเปียร์ม่วง
เอ่ออ้าว
อ่ะผมได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ากูทำดูเบดตก กูยังไม่ได้เก็บมาเลย
อ้าวใช่เหรอเอาสเปียร์
กำลังทำ
เออ
ม่วงหรืออะไรพวกนี้ไปปะล่ะ
ไม่เป็นไรครับเล่นแฟนก็ได้ไม่ง <laughs> เดี๋ยวหาเอาเลย
ข้างหน้ามีคนครับ
That did the trick.
ตรงนี้
Shall we?
ไม่ได้เกิดนี่เหรอวะ
นี่มันอยู่ข้าง
Who's with me?
มันอยู่หลังหินตรงนี้พี่
อ่าเห็น ที่เดิมป่าวะ
แต่มันไปละ
Oops. Never mind.
พี่มิกจะได้เกาะม่วง
ขออาวุธด้วยทั้งเกาะทั้งอาวุธเลย
ได้ พี่มีอาวุธม่วงยัง
ไม่มีเลยครับ มีแหละแต่ว่าไม่ใช่อาวุธ
พี่หยิบมานะ
อ๋อยิมมีแล้วนี่ก็ยิมเอา
อ่ะ มีครับ
โอเค
มีแฟนม่วง
ที่หน้ากูมันเก่งนะ
อืม สเต็ปดี
มีอะไรยิมตรงนั้น เจอเหรอ
ไม่อะ
ตีละครั้ง
ไม่เคาะระฆัง
Ah, so many shiny new toys. This looks useful.
มึงตีซ้ำอีกรอบป่ะยิม
ไม่นะ กูตามมาแล้ว
ได้ยินเสียงระฆัง
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูตี
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
ทากิทากิ ชากิโอ้มันยิง
ยิงธนูมาอยู่
เจอแล้ว
โดนรุด
เสร็จแล้ว
Get over here!
เอาแม่งเลยไหม
ไปดิ
They're attacking me!
ไม่ตามนะกูไม่ตามนะ
เออตรงกู
I'm gonna need a moment.
ฮิวได้ฮิวจังหวะฮิว อยู่ตรงนั้นน่ะ ยิ้มหลังมึงมีนะ เหี้ย ช่วยกล้อง
เอ้าไม่โดนได้ไงวะ
อย่าเพิ่งตามไป
อ่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไปเลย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 
Oh, always use protection.
เกาะทุกคนหมด มันกลับมา แล้ว
Cleans up nice.
จะตายแล้ว
สวยสวย ตายแล้วนี่
You ready for the show?
มีตี้มาถอยครับ
ถอยแล้วนะถอยแล้วนะถอยแล้ว
อ่ากูโดนแซ่ตรวนอ่าอ่ากูติดสเกลอ่ากูตายแน่เลย โทษทีกูหนีไม่ได้มันตรึงรวย
ไม่เป็นไร
I hope this is good for you too.
ผมไม่มียาเกาะวะ
Cleans up nice.
หนีไปก่อนกล้องหนีไปก่อน ตรงนู้นก็มีอีกนะ
หนีอยู่ครับ
ข้างหน้ามีอีกนะ โอ้ยเหี้ยโดนผีจับ
Oh, always use protection.
ยาเกลี้ยงเลยเกาะ
Cleans up nice.
ดู Rebirth Charm ก่อนเผื่อมี
ที่ศพกูก็มีของนะ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีเหรอ โต
เดี๋ยว
ยาเกาะพี่มีอยู่อันเดียวกล้องเอาไปก่อนก็ได้
เอา
ศพกูยาเหลือเยอะอยู่นะ
ศพพี่ยิมอยู่ไหนผมมองไม่เห็นแล้ว
อยู่ตรงนี้อยู่
เอ้ยแต่จริงๆซื้อพี่ยิมกลับมาได้เนาะ
อืม
พี่ยิมเล่นอาวุธอะไรอ่ะ
มียาเกาะอยู่
เล่นดูโอเบลดกับแฟน
กูมีแฟนอยู่
โอ้มันยิงมันยิง นั่นมันแก๊งที่ฆ่ากู มันจับกล้องได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป พี่ไปก่อนนะกล้อง
ไปเลยครับ
อุ้ยเต็มเลยว่ะข้างหลัง
Oh, always use protection.
ไป
I'm certain about
ชุบยิมกัน
นะครับ
เร็วเร็วเร็วรีบไปเลย
You ready for a show?
ซ้ายนี่นะกล้อง เออ
มีคน
ชุบก่อนชุบก่อนคนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้
The soul of I wonder what knowledge it hides.
ปะ
The shadow will shortly begin to spread.
พี่หายาเกาะไว้ให้ ต้องมาชุบเลย
ได้ครับ ผมมีให้แต่ Dual Halberd ว่ะพี่
คืนชี พ
มีนี่อยู่กูมีพัดอยู่ พัด กล้อง
ครับ
ยิมตรงนี้มี
ผม
There,
เกาะฟ้า
I'm certain about this.
Oh, always use protection.
เอายาไปหมดแล้ว
The shadow thickens.
หาให้กล้องไงกล้องมันโดนหนัก
ไหน
ข้างในถ้ำก็ไม่น่ามีของอะไรแล้วป่ะ
อืม ไม่มีแล้วพี่
เกาะเฮ้ยกล่องจะลงตรงเราอ่ะ
ใช่รอกล่องก่อนก็ได้พี่เผื่อพี่มันจะได้อาวุธได้แหละ
ใช่
<laughs>
เหลือ8 คนนะ
ขอให้ลง ขอให้ลงตรงหน้าเราแล้วกัน
รอบนี้น่าจะเกาะทองเลยมั้ง
ใช่ใช่ใช่
ข้างหลัง
ยิ้มมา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 
หยิบยาหยิบอะไรเลยพี่เต็มที่
อู้โดเบะ
ดูเอาเบดทอง
That did the trick.
มาแล้วนะ
ไป ยิ้มยิ้มมันมาแล้วนะ
โอเค
แอเรียสู้มีแค่นี้แหละ เหี้ย เวลาเจอปืนใหญ่นี่ก็ไม่มี Meteor มาให้กูเลย
<laughs>
The shadow will shortly begin to spread.
มีแก๊งอยู่ที่ นั่นตีหนึ่ง
อยู่บน ต้นไม้
The enemy is up ahead.
ลูกชายตัวจริงแล้วเล่นปีนต้นไม้ ทางซ้ายมีคนหนึ่งมาคนเดียวเล่นแม่งเลยไหม
เดี๋ยวรอก่อนนะ
มาร์ค
มันเหลือ8อะ
I'm certain about this.
The shadow thickens.
เนี่ย
พี่มิกมาเอาเกาะทองวะพี่
ได้ครับ
The enemy's getting close.
สวอม
อยู่ขวาเมื่อกี้
เห็นละ
เจ้าบอกเดี๋ยวได้พุ่งเลย เนี่ยอยู่หลังต้นไม้เนี่ย
Get over here and
อ้า
กูไม่มียานะบวกรอบเดียวล้นจบเลย ฮัลโหล
Uh-oh.
ปล่อยไปมันหนีไปมันก็ไอ้นี่อยู่ดีอะ
Oh, always use protection.
อยู่ที่สูงไว้เรามีปืนกันทุกคนใช่ไหม
เออ ดาบ กู
That did the trick.
เมื่อกี้ได้เก็บดาบไว้ปะ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
แม่งปล้นไปละ
มีแต่ spear กับ dagger
The shadow spreads.
มีคนนะยิม ใครมียาก่อปะ
มีแต่เกาะเล็กอะเอาได้ปะ
เอาได้มีก่อนก็ดี
มิกเอาของผมมะ
ได้หมดนะครับถ้ามีให้พี่ก็
Bring it big.
โอ้ยตีไม่โดน
ตีไม่โดนจริง
Every just Ooh, that's better.
อืมไอ้สัตว์ อืม
You understand.
ขอยาเกาะขอยาเกาะ
พี่มิกเอาเลย
Ooh,
ไม่มียาเกาะไอ้เหี้ย
better.
เก็บโซบูมก็ได้พี่เก็บโซบูม
This might be helpful.
ข้างบน
เมื่อกี้อ่ะ มียาก่อนเล็กเนี่ย
โทษที อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนละ นี่ไงสัตว์เทแม่งเลย
สวยครับ
Get over here!
เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย
มันบินอะไรไม่ได้ไงเพราะว่าวงมันเล็กแล้วมันก็ต้องอยู่ในวง
กูยิงยับเลย
โหพี่มิกโคตรเดือด
โอ้ยไอ้เหี้ยตอนอยู่หน้าผากูก็หลอนเหมือนกันแหละตีใครไม่ได้เลย
ผมนี่ขยะทีมจริงๆ
ดีนะเอายิมกลับมาทันนะไอ้เหี้ย
อืม
ตอนสุดท้ายพี่แม่งอยู่บนต้นไม้สามคนอ่ะกูยิง
เออ
เอาแม่งกระจาย
โห
แล้วเมื่อกี้เนี่ยตอนกูใช้อันติรอบสุดท้ายใช่ปะ แม่งต้องหลบอยู่บนต้นไม้แหละกูหมุนใส่ต้นไม้เลยแม่งตาย
โอ้โหบวก4-5เลยเหรอ
วันนี้ก็พอแค่นี้ครับทุกคนไว้เจอกันใหม่
เหนื่อยแล้ว
บายบาย